โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนศักดิ์ศรีนะครับผมมูซันคิงเบตงนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสต้อนรับนะครับผม เกษตรกรจาก อำเภอเมืองเบตงนะครับผมเข้ามา อบรมนะครับผม แล้วก็ ดูวิธีการขยาย พันธุ์ทุเรียนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมอยู่ณตอนนี้นะครับผม ก็ วันนี้ก็นำโดยท่านหัวหน้าเกษตรอำเภอนะครับผม ก็ พาคณะนะครับผมนะฮะเข้ามาอบรมนะครับผมดูวิธีการขยายพันธุ์ทุเรียนนะครับผม ก็ขอสวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านหัวหน้าครับผม วันนี้
วันนี้ทีมงานคณะ
พาคณะจากคน
แปลงใหญ่ ยางพาราครับ ของยะรมนะครับตำบลยะรมตอนนี้ตำบลยะรมมาวันนี้มีประเด็นอยากจะเรียนรู้เรื่องการ
เดี๋ยวมารวมกันทางนี้ก่อนก็ได้นะคะ
ขยายพันธุ์ทุเรียนนะครับก็แล้วก็มาเยี่ยมชม
ตรงนี้ก่อนเนาะ
กิจกรรมต่างๆและการเกษตรที่มีหลากหลายอยู่ในส่วนนี้นะครับก็แต่หลักๆนี่จะเรื่องของการขยายพันธุ์พืชครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับผม นะฮะก็ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมก็สอบถามคุณศักดิ์ศรีได้เลยนะครับผมนะฮะวิธีการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเสียบในแปลงหรือว่ากลางแปลงนะครับผมก็คุณศักดิ์ศรีก็ ยินดีนะครับผมที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับผมโอเคถามได้เลยครับผมเชิญน้องแต้เลยครับ
ก็สวัสดี พี่ทีมงานวิสาหกิจชุมชนสวนศักดิ์ศรีเบตงนะคะ วันนี้ ทางสำนักงานเกษตรก็ได้พาพี่ๆสมาชิกแปลงใหญ่ยางมงคลยะลมนะคะ มาเยี่ยมเยียนทางสวนนะคะ มาขอความรู้ เพราะว่าทางสมาชิกต้องการได้รับการอบรมถ่ายทอดเรื่องเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ทุเรียนเพื่อเป็นรายได้เสริม จาก รายได้จากสวนยางนะคะ ก็ สวนศักดิ์ศรีนะคะก็เป็น สวนที่ว่า ขยายพันธุ์ทุเรียนนะคะรายใหญ่ของทางเบตงก็มีทั้งพันธุ์โอชีนะคะมูซังคิง แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวก หมอนทองแล้วก็พวงมณีอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะอ๋อโอเคจะเน้นเป็นมูซังคิงเนาะกับโอชีแล้วก็จะมียาวลิ้นจี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูขั้นตอนการขยายพันธุ์ทุเรียนกันนะคะพี่ๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ
ครับผมก่อนอื่นสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมทางสวนศักดิ์ศรียินดีต้อนรับทุกคนครับก็เป็นเกียรติให้กับสวน <laughs> ในการมารับชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันวิธีการเสียบก่อนแล้วก็เดี๋ยวใครมีอะไรสอบถามเนี่ยถามได้เลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปทางนู้นกัน
โอเคครับผมนะเดี๋ยวตามไปดูนะครับผมวันนี้ก็มี พนักงานที่ ชำนาญเรื่องในการเสียบนะครับผมก็มาสาธิตให้ชมนะครับผมนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ฤดูทุเรียนนะครับผมนะฮะที่เบตงแล้วนะครับผมเพราะว่า ดอกก็เริ่มจะมาแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมในกล้าพันธุ์ของ ทางสวนศักดิ์ศรีก็ยังจองได้อยู่นะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับผมก็สินค้าก็เริ่มมี จำหน่ายนะฮะเริ่มทยอยส่งนะครับผมสำหรับผู้ที่จองไว้ เป็นชุดแรกนะครับผมนี่ก็คือต้นกล้าที่ พร้อมส่งนะครับผมนะฮะ นี่พร้อมส่งครับผมนี่ก็พร้อมขึ้นโลพาเลตนะครับผม
มูซานคิงไหม
ใช่ครับผม
มันจะเป็นยังไงมูซานใบเล็ก
ใบมันจะยาวกว่าครับผมลักษณะใบจะยาวกว่า
ตรงนี้ยาวลิ้นจี่ไม่มี
ไม่มีฮะยาวลิ้นจี่ทำอีกแปลงหนึ่งครับผม ยาวลิ้นจี่ส่วนตัวทำทางนู้นครับผม ในส่วนของแปลงของเราก็ได้รับการดูแลจากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการคัดสายต้นนะฮะหรือว่าการดูแลเรื่องของคุณภาพดินเพาะนะครับผมเพราะว่า สำคัญที่สุดนะครับผมก็คือ ที่ ละเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของดินเพาะนะครับผมนะฮะถ้าทำดินเพาะได้ดีการปรับตัวในพื้นที่ใหม่ๆก็จะส่งผลให้กับเกษตรกรที่เป็น ชาวสวนทั่วภูมิภาคนะครับผมนะฮะว่า ในการ เขาเรียกว่าเลี้ยงดินได้ดีนะครับผมมันก็จะไปปรับตัวได้ดีนะครับผม
ก็จะเป็นอย่างนี้
นะฮะ
พอเป็นอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาชมคุณศักดิ์ศรีนะครับผม
เราต้องใช้มีด ใช้ใบมีด ที่คมที่สุดก็คือเราจะใช้ใบมีดโกน ใบมีดโกนแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วก็ ใช่ครับแล้วเราก็ปาด ลงไปตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ อะไรเงี้ย ปาดมาเชือกนะครับ
อ๋อเชือก อยู่นั่นไม่ใช่
ทางสวนเป็นการเสียบแบบ ทำต้นกล้าค่อนข้างเยอะ ก็เลยมีการใช้เชือกแค่เส้นเดียว แต่จริงๆแล้วบางหลายๆที่เนี่ยเขาจะใช้แบบสองเส้นก็มี เป็นการทำเพาะกล้าในถุง ถุงหนึ่งเนี่ยใช้แต่ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวอย่างเดียว ในการเลี้ยงก็ ถุงหนึ่งเนี่ยจริงๆมันจะอยู่ประมาณสัก 6-80 เม็ดอะแล้วแต่ขนาดเม็ดนะ แต่ว่าในถุงนี้มีการถอนออกไปแล้วที่เสียบติดถอนไปปลูกมาแล้ว จากนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องยอด
ยอดคัดมาจากไหนในอ๋อ
ยอดในแปลงเนี่ยครับ
ในแปลงเนี่ย
ใช่ครับ
มีอ่อน
พอดีแก่
ยอดที่ดีสีประมาณนี้
อ๋อ
ครับ
สี
แล้วก็มีตา
เขียวแก่ มีตาด้วยอ๋อต้องมี
ยอดอยู่ อันนี้สำคัญนะ
อืม
พอเราเสียบแล้วถ้าไม่มีตา
อืมฮึ
มันจะไม่ออกใบ
มันไม่แตะนะ
ใช่ครับมันจะไม่มีใบเลย แล้วก็ลักษณะความแก่เนี่ยให้ได้แก่ประมาณนี้ ไม่ควรใช้คือยอดอ่อน ยอดอ่อนเนี่ยเวลาเราเสียบแล้วเราเอาไปใส่ถุงควบแน่นมันมีโอกาสที่มันจะเน่า
อ๋อต้อง
ใช่ครับ
กลางวันตอนเช้าตอนเย็น
เสียบได้ตลอด
เสียบใช่ไหมครับ
ถ้าเสียบกลางคืนได้ไหม
จริงๆเวลาเสียบอ่ะควรเป็นกลางคืนดีกว่า
เอากลางคืนดีกว่า
เพราะกลางวันเวลาเราผ่าแล้วตอนนี้มันแห้งละ
แห้ง
มันแห้งเร็วพอมันแห้งเร็วเนื้อเยื่อมันไม่ประสาน แล้วก็เวลาเราเลือกยอดมาแล้ว เราใช้ตาประมาณสัก 2-3
สามตา
2-3 ยอด โดยประมาณนะอย่างนี้
ไข่
แล้วก็เหลือใบนิดหน่อยพอเราไม่ต้องไว้ใบเยอะ ถ้าไว้ใบเยอะมันคายน้ำเยอะ พอมันคายน้ำเยอะแล้วก็มันทำให้ในถุงเนี่ยมันชื้นมาก
อืม อ๋อ
เวลากลางวันหลังจากนั้นมันก็จะทำให้แผลมันเน่า เพราะมันชื้น แล้วก็ วิธีการเหลา เดี๋ยวจะมีถุงตั้งไว้ให้เนาะ
อืม
เดี๋ยวให้เราล
ลอง
องเสียบกันได้ใช่ลองใช้ใบมีดดู
เสียบดู
แล้วก็ปาดตัวนี้ให้เป็นลิ่ม ให้ยาว สองข้างนะ
อืม
สองข้าง นี่ครับประมาณอย่างนี้นะ แล้วเราก็เสียบลงไปตรงกลาง แล้วก็เอาเชือกที่มามัดไว้ ประมาณนี้ครับ อะไรนะครับใช่ครับคือผมจะทำเป็นทีหนึ่งหลายๆหลายๆถุงเนาะ
หลาย หลายถุง
แล้วผมจะใส่เป็นถุงใหญ่ถุงเดียว
อ๋อถุงเดียวก็
ใช่ครับแล้วก็มัดเอาไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ครอบเนี่ยเขาเรียกว่าอากาศมันจะระเหย มันจะทำให้น้ำระเหยแล้วก็มันแห้ง มันจะไม่ติดครับ ตัวนี้เป็นการเสียบแบบเขาเรียกว่าเสียบยอด ไม่รู้ว่าทุกคนทำแบบเสียบข้างเป็นไหม
ถ้า
เวลาเข้าแปลง
ถ้ากิ่งแก่เสียบได้ไหม
เสียบได้ครับ
ได้
จริงๆการเสียบข้างในแปลงอ่ะมันง่าย ผมสมมุติตัวนี้แล้วกันเนาะ ว่า
เสียบข้าง
มันเป็นต้นใหญ่
เคยติดตาอย่างนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วมันควรอยู่ในแปลงเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ไม่มี <laughs> ต้นใหญ่ขนาดนั้นให้ทำ ก็เนื้อเยื่อของ ต้นทุเรียนเนี่ยคือ ไม่ใช่ตรงกลาง มันจะมีตรงกลางใช่ไหมเหมือนแก่น
ใช่ อืม
เราออกมาชั้นที่สองจะเป็นเนื้อไม้
อ๋อ
ชั้นที่สามเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเยื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยง หลักการขยายพันธุ์คือการใช้ท่อน้ำเลี้ยง
คือไม่ควรถึงขั้นสามขั้นสอง
ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นอ่อนใช่ไหม
อืม
พอต้นอ่อนเวลาเราผ่าเนี่ยมันจะเป็นสามชั้น
ใช่
แล้วก็ยอดที่เราเสียบถ้ามันได้ขนาดที่เท่าเทียมเท่ากัน
ครับ
มันก็จะเท่ากันหมดเลยก็คือชั้นท่อน้ำเลี้ยงจะอยู่ข้างๆคร่าวๆเนาะ
อืม
สีเขียวนี่
อืม
คือท่อน้ำเลี้ยงที่มันจะติดคือมันติดกันตรงนี้
อืม
อืม
เนื้อไม้เนี่ยไม่ใช่
ครับ
แล้วตรงกลางนี้เป็นแกนตรงนี้ก็ไม่ใช่
อืม
มันก็เหมือนกับการไปเสียบข้างในแปลงอะ
อ่า
อืม
เสียบข้างในแปลงเราทำการผ่าข้างเนาะ
ใช่
เราผ่าข้างส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะผ่าอย่างนี้
อืม
อืมอืม
แล้วก็เปิดออก
ใช่
ใช่ไหมครับ
ติดตายาง
มันก็กรณีคล้ายๆกันก็คือตรงนั้น
คล้ายติดตายางอ่า
ตายาง
ใช่ครับเหมือนตายาง
อืม
มันก็จะเป็นตัวท่อน้ำเลี้ยงเหมือนกัน
อืม
คือท่อน้ำเลี้ยงมาชนท่อน้ำเลี้ยง
อืม
มันก็จะติด
ใช่ใช่
อย่างตัวนี้ถ้าสมมุติเป็นแกนอย่างเงี้ย เวลาเราผ่าสมมุติเราผ่าตรงกลาง แล้วเราเสียบตรงกลาง
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าตรงกลางไม่มีท่อน้ำเลี้ยง
อ๋อไม่มีเนื้อเยื่อ
ใช่
อ๋อ
ถ้าอย่างกรณีต้นนี้เราจะเสียบเนี่ย
ครับ
เราก็เสียบข้างๆสมมุติผมผ่าให้ดูเลยนะ
เสียบข้างเหรอ อืมไหน
ทีนี้เวลาเราเสียบเราเสียบอยู่ข้างๆนี้แทน
อืม
อ๋อ
คือต้นใหญ่นะ
ข้างเลยอย่าไปเสียบตรงกลาง
อ่า
ครับตรงกลางไม่มีท่อน้ำเลี้ยง
เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงมันอยู่ข้าง
คือหมายถึงว่าเราปลูกในแปลงไงปลูกในแปลงเสร็จต้นต่อต้นไงเสียบไง
อ๋อถ้าอยู่ในแปลงแล้วเป็นต้นๆไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
ผมแนะนำเป็นการเสียบข้าง
เสียบข้างดีกว่า
ครับผมเสียบข้างหรือเรียกว่าเหน็บข้าง
อืมใช้แหนบเอานะ
ใช่ครับอย่างนั้นจะดีกว่าแต่ว่าของผมเวลาทำเยอะ
อืม
อย่างนั้นน่ะมันจะเสียเวลาก็คือการพัน
ใช่ คือเราปลูกเองไงเราจะปลูกไม่ขวาง
ไว้15 วัน ครับ
ตอนนี้ต้องใช้พันธุ์ใช่ไหม
อันนี้อะครับ
ใช้พันธุ์
ใช้พันธุ์ต้อง
จริง
ใช้เชือกผูกได้ไหม
มี
ๆใช่ครับ
ได้
ผมก็ใช้เชือกผูกอย่างเงี้ยครับไอ้ต้นนี้นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็เข้าถุงได้
อ๋อ
อืม
กี่วันเข้าถุงอ่ะ
เข้าถุงไว้ประมาณเกือบเดือนครับประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่ใช่ไอจากเนี้ยหมายถึงว่าเราเสียบเสร็จ
ต้องเข้าเลยครับ
ต้องเข้าเลย
ใช่ครับ พอเข้าในถุงแล้วก็เราก็
หมายถึงดึงออกมาเข้าถุง
อ๋อยังครับยัง
ไม่ใช่อ๋อหมายถึงครอบใช่ไหมอ่า
เอาถุงครอบก่อนครับ เอาถุงครอบก่อน
หมายถึงครอบอืมอืม
ใช่ ครอบไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
แล้วต้นนี้
ใช่
นานแค่ไหนคะถึงจะเอามา
แยกถุง
อ๋อหลังจากเพาะหลังจากปลูกเม็ดใช่ไหมครับประมาณ2 เดือนครับ
อ๋อ2 เดือน
ประมาณ2 เดือนก็ทำได้แล้ว
คือตอนนี้คือคิดว่าอยากจะซ่อมมากกว่า ซ่อมหมายถึงว่าเราจะไปปลูกในหลุมเอาเม็ดปลูกในหลุมเสร็จใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาแล้วมันจะสูงขนาดนี้แล้ว
ครับครับผม ครับครับ
แล้วก็มาจะมาเสียบยอดไง
ให้เสียบข้างดีกว่าครับ
เสียบข้างดีกว่า
ใช่ครับเพราะการเสียบยอดในแปลงเนี่ยมันโตช้า
โตช้า
ครับจากที่ลองลองมา
ถ้าเสียบข้างมันจะโตเร็ว
เสียบข้างจะดีกว่าแล้วก็เราทำงานง่าย ถ้าเราสมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เราเสียบในแปลง เราไปผ่าเขา
อืม
แล้วเราเสียบยอด
ใช่
ตัวเนี้ยมันจะทำให้งานเพิ่มขึ้นมากเลย ผมสมมุติแล้วกันเนาะว่าตรงนี้อยู่ในแปลงนะ
ใช่
แล้วเราเสียบ
คือต้นเดี่ยวๆเนี่ยคืออยู่ในแปลง
ครับ
นะ
ถ้าเราจะไปเสียบยอด
ยอด
โอเค เราเสียบตามขั้นตอนทุกอย่าง
ครับ
เหมือนกับที่เสียบในถุง
อืม
แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือว่า
แล้ว
ต้า ต้าขอถุงหน่อย
คือเราก็ปลูกเหมือนกัน
ปลูกเหมือนกันครับถ้าให้ดีให้ปลูกสองครับ
สองที่
ปลูกบนปลูกล่าง
ถ้าเราใช้พลาสติกพันได้ไหม
พลาสติกพันได้ไหมพันได้ครับ
เทปพัน
พันได้หมดครับ
พันได้หมดนะ
ใช่ครับแต่สิ่งที่มันทำยากก็คือว่า
เสียเวลา
มันเป็นการเสียเวลา
อ๋อ
แล้วก็ แล้วเราก็ต้องคุมยอด
อ๋อคุมยอด
ใช่ครับ คุมยอดไว้ประมาณ15 วันเนี่ย15 วันก็ค่อยๆคายน้ำออกเนี่ย
มัดไว้
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็คงต้องจบการไลฟ์สดกันแค่นี้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมนะฮะ
ไม่มีความชื้นครับ
อยากจะเข้ามา
ความชื้นจากไอ้ไม้อยู่เนี่ย
ดูงานนะครับผมดูวิธีการก็ประสานเข้ามาได้นะครับผมที่
จริงๆไปเสียบในแปลงอ่ะก็ทำได้
เกษตรอำเภอนะครับผม
พอทำ
เบตงนะครับผมหรือว่า
สมมุติแล้วกันนะก็ทำได้อยู่แล้ว
ประสานเข้ามาทางหน่วยงานก็ได้นะครับผมนะฮะ
ไม่ต้องมีไม่ต้องปล่อยอากาศ
ไม่ต้องปล่อยอากาศเข้า
ก็ ทางสวนก็ยินดีนะครับผม
แต่พอมันอยู่ในแปลงอ่ะมันร้อน
ก็พร้อมที่จะประสาน
พอมันร้อนเราต้อง
ใช่เราต้องทำใบแสลน
ต่อจากหน่วยงานนะครับผมเพื่อที่จะ
ใช่ครับ คือทุกอย่างมันจะกลายเป็นว่า
ถ่ายทอดความรู้นะครับผม
งานมันจะเพิ่มมากขึ้น
คือเราไม่ได้ทำธุรกิจไงคือว่าเป็นการซ่อมไปเรื่อยๆซ่อมไปเรื่อยๆไง
นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชมอยู่
แต่ว่าผมแนะนำจะเป็น